มีอู่อยู่บ่ครับ
มีอยู่ครับ เพิ่นเจ็บหนักอยู่บ่ครับ
บ่ครับเพิ่นบ่ได้เป็นหยัง
คนขับไปใส่นี่
คนขับผู้นี้
เอ้ายังอยู่อยู่ <laughs> คนไหนคนไหน
เด้ครับคนขับ นี่เพิ่นเลยขึ้นยาง
คนของแล้ววะ
ท่านนี่ครับ
เสื้อดำนี่วะ
ครับผม
เจ็บอยู่บ่
บ่เป็นหยัง
หอยหยังผ้านะหอยหยัง มีอยู่บ่พระธาตุนะ เอามาโซ่เนี่ย โอ้เอามาโซ่เอามาโซ่ดูหอยผ้าหยังนี่ มาเอามาโซ่บังดู
นักข่าวเป็นนักข่าว
เอาเฮ็ดเวียกก่อนเดี๋ยวผมถามเบิ่งนะ เอาเหตุ ว.40 เมื่อเช้านี้เช้าวันเนี่ยแหละเช้าวันนี้แหละเช้าวันที่3นี่แหละช่วงประมาณตี 5นะเดี๋ยวมาดูที่เกิดเหตุกัน อ่ะครับ เดี๋ยวมาดูสถานที่ เหตุการณ์ เดี๋ยวเราจะได้มาสัมภาษณ์ ดูนะเหตุการณ์น่าจะเป็นหลับในนะผมว่า เพราะว่าวิ่งข้ามเลนมาเลย อ่ะมาดูกัน นี่ครับ แต่คนขับไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร โอ้โห เฉียดชนเสาหนึ่งเสาอะดู ขอบเสาพอดีเลยอะ โหเละมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ นี่ครับ ค่อนข้างเละเทะเลยอ่ะ หนึ่งเสาน่าจะประมาณเสาเดียวมั้ง กินไปเสาหนึ่งเนี่ย เอาจนลากออกเลย อ๋อคู่กรณีเหรอครับ ไม่มีครับ คู่กรณีหลับในครับ หลับใน เพราะว่าเห็นบอกว่าหลับในนะครับ วิ่งสวนเลนมาเลยนะ ข้ามเลนมาเลย แต่ดีที่คนขับไม่เป็นไร คนขับปลอดภัย โอ้สองเสานี่ ด้านหน้าก็มี ตัดทิ้ง พื้นที่นะครับพื้นที่ เนี่ยครับน่าจะข้ามมาตั้งแต่ตรงนี้แหละนะเพราะว่าชนเละมาเลย ชนเละมา สถานที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ หน้ามหาวิทยาลัยสงฆ์ เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้แล้วข้ามมา พื้นที่เกาะกลางก็เสียหายหนักน่าดูเลยโดยเฉพาะเสาไฟ เนี่ยเลย ชนเสาไปถึงข้างทางเลยนะครับ เนี่ย เละเทะมาเลยใครที่ขับผ่านมาทางเส้นบายพาสก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่า โซนนี้เสียหายหนักมาก ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงของน้ำมันเครื่องแหละ ที่แตกเพราะว่าช่วงล่างเขา หนักอยู่เหมือนกัน เนี่ยครับ เละลงมาเลย ลากเอาเสาไฟมาด้วยก็น่าจะมีการทำความช่วงเช้าเห็นตำรวจทางสภ.ธาตุก็เข้ามาเคลียร์พวกพื้นที่เพื่อให้ทางจราจรได้วิ่งได้สะดวกมากขึ้นนะครับ โอ้เฉียดเสานี้อ่ะ เสาเนี้ยเกือบ ไปอีกเสาหนึ่งนะด้านล่าง เละนะฮะนี่ครับเสาไฟสภาพเสาไฟ น่าจะมีน้ำมันรั่วด้วยอ๋อไม่ใช่เป็นยางเป็นรถพ่วงขนยางนะตัวนี้รถพ่วงขนยาง เห็นไหม รถพ่วงขนยาง คนขับน่าจะ เห็นบอกว่ากรีดยางเสร็จแล้วก็มาวิ่งรถต่อเลยอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าคนขับไม่เป็นอะไรมากนะครับคนขับไม่เป็นอะไรมาก ยังขนยางอยู่เลย สภาพด้านหน้า โอ้ ป้ายทะเบียนหายครับ เดี๋ยวถามเพิ่นนู้น โอ้ทะเบียนรถอีหยังเนาะนี่ ฮะ จักเฮียไปใส่จื้อได้อยู่วะ เขาถามหาทะเบียนรถหลายคนอยู่ได้นี่ ท้ายรถ เท่าไหร่นะ70 701369โอ้คือหลายใช่ล่ะ อ๋อ19 เดี๋ยว ได้ระบบผ้านะ เป็นพระหยังเป็นพระธาตุบ่
ไล่ผ้าแล้วพระธาตุก็มี
พระธาตุหยังรุ่นหยัง ฮะช่วยไทย หรือสมพร ได้มาเบิ่งพากันประมาณตี 5ไหว
มีห้าเขานี่ไง
ง่วงๆไหว ก็เลยรับโพมาเลยว่า นี่ครับ
หลวงพ่อโทษก็มีนี่เอามาเดินทางไว้
ของจริงครับของจริงนี่แขวนตัวนี้อยู่เลยนะฮะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับนี่ เป็นผ้าอย่างนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านก่อนครับ โอ้สายตาก็บดี หลวงปู่สนครับอาจารย์ครับ
เออครับหลวงปู่สน
อันนี้ยังครับนี่
รู้จักอยู่ หลวงปู่สนรู้จักอยู่
ผมอ่านบ่ออกครับ
ใส่
นี่ครับเหรียญ
โอ้โห ฮะ
ร้านบ้านเฮานี่มีอู่ไกลๆอู่รถ
มีอยู่ข้างหน้านี่นะหน้านี่
อูเดี๋ยว
โอ้นี่
ผมโทรเอิ้นสังเตียมาหาครับ
อู่ใหญ่รถใหญ่ป่ะครับ
ไง
บ่เดี๋ยวผมให้เพิ่นน่ะแนะนำเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของอูครับผมเดี๋ยวผมให้สังเตียเขามาหาเลยแล้วเดี๋ยวมาคุยกันเลยดีกว่าครับ
โอ้ยังไม่ค่อยเห็น
บ่เห็นนี่กันบ่ครับ ได้เดี๋ยวผมโทรประสานให้ครับ ได้ครับอันไหนอีกเมื่อกี้นี่ ฮะ
ซุ่มกำนันนี่หน่อยเนาะครับ
แมนครับแมน
ก็ต่อมาสิเนาะ
นี่ แมนครับกำนันมากันแล้วครับ เอ้าไปใส่ละเหรียญ
โอ้
อ๋อ บ่ครับ โอ้หลวงปู่สนหมดเนาะ
เพื่อนทำงานนี่ยังครับ
ยังครับ
อันนี้น่ะหกล้อคันหนึ่งก็ไป แต่คนสี่คนน่ะ สภาพยังเหมือนเดิม แต่หกล้อคันหนึ่งน่ะ
เออ
ไปหมดเลย
โอ
อืม้กุศล เจ้
หลวงปู่สนครับพี่น้องครับ
ไอ้ ต้องรับผิดชอบให้ด้วยให้มหาวิทยาลัยเด้อ
ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรมีอะไรหนูเดี๋ยวหนู
มีประกันอยู่บ่ครับนี่
เดี๋ยวไอ้เจ้ชื่ออย่างนะไอ้ชื่ออย่างครับเดี๋ยวผมมีบัตรประชาชนลงผมจะถ่ายไว้ให้ไว้ก่อน
ทำให้หมด ไม่อภัยโส
เอา
ฮะ
น้ำสือนะไพโส
อภัยโส
อาจารย์มงไปที่
เมื่อกี้นี่ก็อภัยโส
ไพโสเป็นกันนะ
<laughs> นี่ครับ หลวงปู่สนครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ชัดๆไปเบิ่งนะครับโอ้ ลงมาละเทือนึงบ่ครับพี่
หกล้อครับ
หกล้อลงมาแล้วก็บ่เป็นหยังอีก
ครับ
โอ้ยผมสาธุน้ำครับ อ๋อโถ บารมีหลวงปู่สนครับพี่น้องเอ้ย
เอาหมายเลขหนูก็ได้082
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปเบิ่งอีกเทือนึงนะครับ สาธุน้ำกันนะครับพี่น้องอ้ายบ่เป็นหยังก็ดีแล้วครับ
ครับ
จังใดก็ไอ้ คอยมาเคลียร์กันเรื่องค่าเสียหายขอให้ชีวิตเฮานี่ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ครับผม
เทื่อหน้าก็รับพักผ่อนในเพียงพอ <laughs> นี่ครับพี่น้องสภาพ เละเทะ นะได้ทะเบียนอะไรนะ
1701319
701319นะครับพี่น้อง
1320
เอา ครับ หลวงปู่สนครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับสภาพ นี่เท เอาครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปเบิ่งนะครับอยู่ในรถบ่ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนจะเข้า เดี๋ยวผมขอยุติการถ่ายทอดสดเพียงส่ำนี้ก็ได้ครับถ่ายรูปเพิ่นก่อน เอาครับ